กลับมาบัดนี้ สานปอกห้ามาได้ ครึ่งหน่วยแล้วของน้อยเพิ่น สานไวเด้ของน้อย บึดแต่เดียว บ่ได้โดนดีดี <laughs> มื้อนี้ดีบ่ดี ดีบ่ดีคัน ไม่ตอกพอนี่ได้ม้วนปากพร้อมพุ่นแล้วเนี่ยมื้อนี้
แม่นอีหลี
เออได้ขึ้นคอม้วนปากพร้อมพุ่นแล้ว
ตอกเหลือพุ่นเหลือไปเอาใส่
เออ อ่าเพิ่นกำลังต่อตอก ต่อตอกปอกห้า วิธีต่อตอกกะ ต่อก่อนสิเดิน ต่อหลังสุดเด้อพี่น้องต่อเส้นหลังสุด เวลาต่อตอก ตอนสิเดินที่ ที่แรกหั่นล่ะ ต่อตอกคันเดินไปแล้วสิไปต่อหั่นบ่ได้ บ่เป็นตาเอา แม่นเดินไปแล้วมันมีปัญหาก็ต้องคืนมาต่อหม้องเริ่มต้นเดินใหม่คือเก่าเนาะตู้
อืม
ต่อแต่ละเส้น ของปอกห้าเป็นซั้น นี่ เออ อันนี้เบิ่ง เริ่มสิเดินเส้นนี้ก็ต่อเส้นนี้เด้อบัด
อืม อ้าวแข็งบ่สมบัติ
เสียบเข้า
แข็งเลยพอหัก
อืม ก่อนสิเดินก็ต่อตอกแล้วก็เดิน ข้ามสามลอดสอง
คือเก่าหั่นละ
อืมแล้วก็ไปเป็นเส้นกลาง เดินเที่ยที่สองนี่ก้าวที่สองนี่ก็ เดินเกี่ยวลงทั้งลุ่มเส้นเก่าหั่นล่ะ ข้ามสามลอดสองคือเก่า ของปอกห้า วันหนึ่งไปเบิ่งกระตาพ่อตู้ไพวันหั่น ถูกเพิ่นเหลาตอกพอดี <laughs>
เหลาตอก
เออเลาเหลาตอกพอดีเลาสานแล้วสองหน่วยละ หน่วยที่สามมันน่ะเลากำลังอันเหลาตอกใส่อยู่หั่นน่ะ
โอ้ไวตัวละเนาะเราก็ได้
เออหน่วยที่สามแล้วเด้หั่นน่ะมือเดียวหนึ่งอะสองมือหนึ่งอะ วานนี้บ่ได้มามื้อก่อนนี่เนาะ เพิ่นสานน่ะ ยายเป่าเอิ้นข้อยมาอั่น ถ่ายของเลาแล้วบัดนี้ข้อยผัดคา หลานข้อยเลยมาบ่ได้ ไปมื้อนี้แล้วสองหน่วยแล้วใส่สายห้อยไว้เรียบร้อยแล้ว กำลังเหลาตอกก่อไว้อีกหน่วยหนึ่งขึ้นได้ส่ำของเจ้าพี่แล้วนะ ส่ำของเจ้าพี่แล้วนะเลาสานไว้นะเออ
บ่ ทั้งจักทั้งสาน
เออบัดนี้เราจักตอกเราเหลาตอกซะก่อนหั่นน่ะเราตอกแล้วเราก็สิสานเทื่อเดียวว่าซั่นเลาว่า เราตอกแล้วเราก็สินอนจักก่อนว่าซั่น <laughs> นอนจักพักแอวจักหน่อยก็สิสานว่าซั่น ถ้าแม่นหลานตื่นก่อนก็ถือเทื่อเราสานตอนหลานตื่นก็สิบ่ได้ คลิปเราอีกแล้วมื้อนี้ก็เลย คลิปกระตาเราก็เลย เบิ่งก่อน ผิดออกเส้นเดียวกัน ออกหูเดียวกัน ของปอกขาส่ำนี้กำลังพอดีใส่เบ็ด ใส่เบ็ดทุ่งนาของรุ่นนี้
มันพาย
กำลังพายดี คันของไปตึกแหแท้มันอยากน้อย
กระดุ้งก็ เต็มนี่ก็หลายๆกิโลอยู่โอ้
กระดุ้งก็เต็มนี่ก็สามโลสี่โลบ่ขาดแล้วปลาขาวนะแต่ว่าหาง
อืมขึ้นละ
มันของน้อยแล้วมันอยากตายตัว เวลาเราขังไว้โดนเนาะ
อืม
ขังเบิดมื้อพู้นเนาะตึกกระดุ้ง แต่ว่าข้อยไปตึกกระดุ้งแต่กี้บ่เอาอันของใหญ่ไปจักเทื่อดอกข้อยน่ะ แต่รุ่นจั่งซี้ล่ะเอาไปนะ
นี่หรอกขังที่ท่องเที่ยวไว้มาเขาก็
โอ้
โลใช่
ปีหนึ่งตึกกระดุ้งห้วยปลาแดกนี่ ถูกปลาค่อใหญ่ก็ยังว่า ฮ้วยได้เอาใส่ถุงพายหั้นแหล้ว มันอัน เอาใส่ของอันนี้บ่ได้อะ มันสิขดอะมันของน้อยอะ
ทุ่งกด
ปลาตัวนั้นโลพู้นเดะ อัน มันเหอะเหอะที่เขาเจ้าถางป่าอันคันนาถางเลาะห้วย
อืม
ถางหม้องกระดุ้งตั่ว บัดนี้มันไหลมาค้างอยู่เหอะอัน หม้องมันเป็นคดพอดีนะหม้องกระดุ้งข้อยก็อยู่หั้น
อืม
บัดนี้น้ำทั่งแรงแล้วอั่น ขี้หญ้าซุมนั้นหั้นตั่ว มันโลดหลุดมันสิไหลหนีอะนะ มันไหลหนีสิแม่นปลาค่อใหญ่ตัวนั้นมันตื่นออกจากหั้นตั่ว
ตื่นออกจาก
เออบ่บ่บ่โดดเด้อเพิ่นเนี่ย เรายกกระดุ้งขึ้น ทึ้งลงทางลุ่มพู้นน่ะ ปลาค่อใหญ่น่ะ ทึ้งลงทางมันมันดันกระดุ้งลงลุ่มพู้นตั่ว
ก้นกระดุ้ง ก้นกระดุ้งพุ่น
เออก้นกระดุ้งพู้นน่ะบัดเรายกขึ้นแล้วคานลานโลดโอ้ย ปลาค่อใหญ่ก็ ลากขึ้นฝั่งพู้นแหล้วโลด ใส่ในถุงพายแล้วก็มัดปากไว้แล้วก็ ใกล้สิได้เมือพอดี โอ้ได้ปลาปลาค่อน้อยส่ำน้ำพร้าส่ำหยังนี่ส่ำปูมือส่ำหยังนี่หั้นสี่สิบห้าสิบตัวพู้นเดะมื้อนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็ได้ปลาค่อใหญ่ตัวนั้นล่ะตัวหนึ่ง
ตัวหักตัวไม่
หือนี่คันหักเราต้องได้ต่อใหม่
ไม่
ถอยคืนไปต่อเริ่มต้นใหม่พู้นล่ะพี่น้อง ต่อตอกเอาพู้นน่ะหม้องกระดุ้งหม้องหั้นได้ปลาค่อใหญ่สองเทื่อละเทื่อหนึ่งหั้นเก้าขีดเทื่อหนึ่งหั้นโลแต่ว่าปลาค่อน้อยนี่ถูกดีอยู่
มันเป็นม่องมัน
เทื่อ เออมันถูกเป็นหม้องตั่ว
ม่องพาเถียว
หม้องบ่ถูกก็บ่ถูกเดะเจ้าว่าอันหม้องกระดุ้งนี่ก็ได้แปลกอยู่เดะ
อืม
<coughs> คันเราสิเฮ็ดหม้องกระดุ้งเราต้องไปเบิ่งยามน้ำมากยามน้ำมากมันไหลน้ำบุ่นมันน้ำบุ่นหม้องใดเราไปเฮ็ดหม้องหั้น
น้ำไหลเวิร์นบ่
เออมันเวินหม้องใดน้ำมันเวินมันบุ่นหม้องใดให้ไปเฮ็ดหม้องหั้นหม้องกระดุ้งน่ะยามน้ำแห้งเราก็ไปเฮ็ดเฮ็ดไว้คันส่ำสิไปเฮ็ดทั่วไปนี่โอ๊ยบ่ถูก
อืม
มันต้องไปเบิ่งยามน้ำมากเราต้องไปรอสังเกตเบิ่ง
อืมเป็นม่องตัว
เออไปรอสังเกตเบิ่งว่าเออน้ำมันบุ่นเข้ามาน้ำน้อยน้ำหลายน้ำส่ำนี้มันบุ่นเข้ามา
น้ำฟ้าก็คือกัน
อืมน้ำฟ้าคือกันปีนั้นไปตึกน้ำแดงนี่ล่ะพายายนี่ไปตึกบัดนี้ไปตึกหม้องใดมันก็บ่ถูกเนาะหม้องหั้นมันบุ่นบัดนี้น้ำบุ่นบัดเนี่ยโอ้ยกกหนามห่างกกอันนั้นหั้นกว่า
อืม
กกหนามลิงง้อหั้นกว่าโอ้ยน้ำบ่เพียงเอิกเพียงคอทั้งลุ่มก็ท่วมหัวพู้นน่ะน้ำมากอะข้อยลงแปลงหม้องกระดุ้งอะลงแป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 ลงแล้วเราให้ยายนี่เป็นผู้ตึกโอ้ถูกดีขนาดเจ้าหม้องหั้นน่ะเบิ่งมันน้ำบุ่นเด้
อืม
ได้กินหม้องญ้อนหม้องหั้นล่ะมื้อนั้นน่ะเฮ็ดคักๆเฮ็ดดีๆแล้วปีรุ่นมาบ่ได้ไปซ้ำเจ้ามื้อรุ่นมาก็บ่ได้ไป
มันบ่ได้ลงทางอืม
เออปีรุ่นมาแล้วแม่นบ่ได้ไปเลยก็เท่าซุมื้อนี้ก็
กูก็ไปอยู่แต่แก
เออโอ้ยว่า
มือใดๆจะได้ได้เป็นกระตาเป็นหาบนี่
อืม อยากไปอยู่อยากไปถ่ายทำเขาเจ้าอั่นตึกกระดุงอยู่นะมื้อนี้รับรองว่าโฮกันตึงๆแล้วมื้อนี้ปลาน่ะเพราะว่าบ่เห็นผู้ใดมาปานนี้นะ
อ้าวตัวนี้เป็นหยังเขาตอก
ก้นเขื่อน
หักแท้วะ
หม้องหนึ่งน่ะก้นเขื่อนนี่ก็สิถูกดีนะก้นเขื่อนน่ะเนาะ
อืม
ตึกกระดุงเมื่อวานนี่ตึกอยู่ไสว่าแม่นได้หมดนะเบิ่งเขาเจ้าเอามาหั้นเป็นกระสอบเป็นนั่นพู้นน่ะอ๊าดโธ่ว่าอยากไปอยู่หั้นคือสิบ่ได้ไปดอกทรงมันเป็นหยังตอกหักอีกบ่
ตอกหัก
หักคอบ่หรือหักอันนั้น
หักคอ
โอ้ขอมันพลอยไม้มันคอบ่ดี ปลดออกปลดออกแล้วก็ขึ้นไปต่อ ปลดขึ้นไปอีก
อืม
อืมปลดจนไปเป็นเส้นหลังพุ่น เออพุ่นจะค่อยเสียบ
อยากได้เส้นหลังเสียตัว
เออคันบ่ได้เป็นเส้นหลังซะแล้วต่อบ่ได้ตอกสานปอกห้าน่ะ
อืม
มันบ่เข่งต่อก็ได้ ต้องไปเป็นเส้นหลังซะก่อนจั่งสิต่อได้เออแล้วก็หักทิ่ม
ออกนี่ก็รถบุดเดียวบุดแล้วเด้ สั้นนะเนาะ
เออ แม่นแท้ตอกสั้นละสานหน่วยใหญ่แฮ่งเป็นฮ้ายตั่ว
อืม
ได้รอบเดียวรอบเดียวเท่านั้นแหล้วเจ้าว่า ตอกสานสั้นน่ะกว่า
อืม
อันนี้มันยังไคตัวเนี่ยตอกสานสั้นแต่ว่า
อันนี้มันสามปองสี่ปองอยู่นี่
ตอกอัน อันของมันน้อยๆ
มีสองรอบอยู่เนี่ย
อืมได้สองรอบอยู่อะ ของประตูไผวันนั่นก็ไม้ตอกเพิ่นก็บ่ยาวเพราะว่าเขาตัดมาแล้วนะ
อืม
ไม้ก็ไม้ป้องสั้นเด้เขาตัดสี่ห้าป้อง เนี่ยเขาตัดถิ่มใส่รถมาเนาะก็มาเฮ็ดปราสาท
อืม ตัดทิ่มจะรถไถเข้ามาซื่อ
อืม
ๆกูไปเห็นกูเอามา <laughs> นี่ก็ไม่พวกนี้ไม่เสียงสุขพวกนี้จะตายอ่ะ
ยังบ่
เอออันนั้นประสาทอยู่นะ
อืม
เขาเอามาแล้วบอกไปเอา มันเหลือ
ไม้ ไม้สานอันโอ้ไม้ไม้เฮ็ดปราสาทประตูแม่ตู้เชียงสุขอะ
อืม
เออ
บอกชอบเราไปเอาไม่ไหมมาเส้น เหลืออยู่สองท่อนเท่านั้นว่าเส้น
อืม
โอ้เอาเอาเอาว่ะ
ซาเล้งไปใส่เอาเลยว่ะ
อืมเล่งไปแซวเลย บอกเนต โอ้โดนเข้ามาบอกบอกเนี่ย มันเริ่มยันเขาผู้อื่นไปเอาแล้วมันเริ่มมาบอกกูชอบนะ
อืม
อายมันนะ
อืม
มาบ่เห็นมึงว่าซั่นบอกเนี่ย เอากูที่ไปซ้ายกูอยู่บ้านนี่ดอก ซอกมันมันเห็นได้แม่ซอกคนนะซั่นเนาะ บักซอกยืมเงินนั้นอยู่สิแล้วก็คือว่าซอกหาได้น้อง
มื้อหน้าไปนาทามข้อยคันตัดได้อะ
เออเว้ย
คันเจ้าขึ้นได้ขึ้นได้อยู่บ่
มันขึ้นบ่ได้ละ ต้องได้หาพวกไปนำละ
<laughs> เอาไปไปขึ้นให้
ก็ขึ้นนะเนาะ
อืม ข้อยก็ขึ้นบ่ได้ ดึงก็บ่ได้ข้อยน่ะ
ล้มเซพุ่นแหละ
อ้าว เออดึงก็บ่ไหว คันเราตัดแล้วมันได้ดึงเนาะ
อืม
เฮ็ดบ่ได้ ดึงก็เครื่องหลังป๊าบป๊าบป๊าบโลดแล้วหม้องเหล็ก
เหลือแอวเพียกว่า
เครื่องเหล็กอยู่หลังนี่แหละหม้องน็อตจับเหล็กอยู่หลังนี่แหละ มีแต่เหล็กอะ
มันยอมคือหยังนี่เด้
เครื่องป๊าบโลดคันเราเฮ็ดหยังหนักๆเด้
ยืนดนก็บ่ได้แอวเนี่ย
อืม
มันเป็นเมี่ยง
คือกันล่ะนั่งโดนก็บ่ได้เจ็บก้น ก็เลยนั่งแล้วก็นอนอยู่จั่งซั้นแหละ อ่าเสียงคึก คึกคึกคักคักขึ้นหั้นเสียงเพิ่น
แล้วเขาว่ากูเป็นคนขี้คร้านซ้ำ
ปั่นขนมเด้อพี่น้องเด้อ เสียงมอเตอร์เพิ่นปั่นขนมคือเก่าหั้นล่ะ ของหน่วยที่สี่เพิ่นแล้วนี่ บ่พื้น ไม้ตอกพร้อมจักไว้แล้วมีแต่เหลาใส่ซื่อก็บ่ทันโดนหน่วยหนึ่ง นิดเดียวแล้ว แม่นแท้อัน คันได้เราได้เข้าคอแล้วหั้นแฮ่งไวเนาะ ตอกสุดหนึ่งก็ไปได้ตั้งหลายพู้นคันได้เข้าคอเริ่มเข้าคอแล้ว ช่วงนี้มันยัง กำลังเริ่มสิเอาเข้ามันยังกว้างอยู่มันก็ ช้าแด่ กว้าง แต่ว่าคันเข้าคอแหวปากนั่นโอ้ยตอกสุดหนึ่งก็ได้บ่แม่นน้อยน้อย มันวงจ้อวงแคบ เบิดอีกแล้วตอกอะ
เบิดอีกแล้ว
<laughs> สิได้เหลาใส่อีกแล้วติ เบิดเดียวละเหลาเหลาไว้เป็นชุดเป็นชุดไว้จักสี่ห้าชุด จะค่อยสานน่ะเออ
อยากสัตว์นี่นะ
อืมแม่นอยู่ สานก็สานไป ต้องสานเสียบ
เบิด
ไปเบิด
หยุด
อืม <laughs> ตอกห้าเส้นพู้นเนาะ เส้นหนึ่งเหลือเส้นหนึ่งเบิดก็เปลี่ยนกันเบิดไปเรื่อยๆ อ่าคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่สวัสดีครับ